สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์แม่กันนะ นี่นะทุกคนเราก็ใส่พวกของนี่นะ ทุกคนเดี๋ยวไปให้แม่กันเลยนะเดี๋ยวไปเจอกันนะ ทุกคนเดี๋ยวไปกัน เดี๋ยววางของแป๊บ
ว่าไงจ๊ะ
แม่นี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ แต่แม่ติดภารกิจหั่นของกัน
อย่างนี้แหละทุกคน อย่างนี้ โอเค ทุกคนแม่เป็นอย่างนี้แหละ เวลาเราให้โทรศัพท์เขาก็เป็นอย่างนี้ ก็ทำการจะเอาน้ำค่ะ นม เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงการเทน้ำแล้วนะ น่ากิน ตอนเนี้ย มีคนกำลังติดภารกิจอยู่ อ่ะปิดแอร์แล้วเลย
อ่า
ใครปิดแอร์ ไปกินในห้องนู้นดิไปเย็น
<laughs>
กินไหมอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการมาคุยนะคะ คุยในห้องนี้นะจ๊ะ คน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย